ช่วงนี้แฟนผีก็รออัปเดตครับข่าวสารในตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งมันก็ยังไม่ค่อยคืบหน้าไปไหนนะครับเช่นเดียวกับการซื้อกิจการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็กำลังเดินมาถึงไคลแม็กซ์ก็ยังต้องรอดูว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันนะครับประเด็นร้อนของเมสันกรีนวูดก็อยู่ในความสนใจของเหล่าเรดอาร์มี่นะครับหลังจากจบนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพก็ตามข่าวที่ออกมาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีการโฟกัสแล้วก็ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องราวในกรณีของกรีนวูดที่เป็นคดีความอื้อฉาวทำให้เจ้าตัวเนี่ยโดนแบนแล้วก็ไม่ได้ลงสนามมาเลยนับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง จากวันนั้นวันนี้ก็ หนึ่ง ปีกับอีก หก เดือนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานแล้วก็แฟนผีหลายคนก็เสียดายกับอนาคตที่มันทำท่าว่าจะดับวูบลงของกรีนวูดไอ้เรื่องตัวของคดีเนี่ยมันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของปีศาจแดงแล้วว่าจะจัดการอย่างไรกับกรีนวูดซึ่งตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของตระกูลเกลเซอร์ซึ่งจะเป็นอำนาจพิจารณาแล้วก็ให้ ซี อี โอ อย่างริชาร์ดอาร์โนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาบทสรุปจะเป็นอย่างไรเนี่ยอดใจรออีกไม่นานนะครับจากตอนแรกที่ทิศทางออกมาในมุมบวกว่ากรีนวูดถ้าพร้อมแล้วก็จะกลับมาอยู่ในทีมของเอริค เทนฮากแต่ทำไปทำมาเรื่องนี้มันละเอียดดังนั้นเนี่ยการพิจารณาต่างๆมันต้องละเอียดถี่ถ้วนนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ว่าสโมสรก็ห่วงภาพลักษณ์ของสโมสรเหมือนกันนะครับเพราะคดีความที่มันเคยอื้อฉาวเนี่ยมันทำลายภาพลักษณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นเนี่ยเพื่อทำให้ทุกอย่าง ดำเนินไปอย่างราบรื่นมันอาจจะไม่ใช่โอกาส comeback ที่ถูกที่ถูกเวลาสำหรับกรีนวูดในช่วงฤดูกาลนี้นะครับจากนั้นก็เป็นกระแสจากแหล่งข่าวและสำนักบอกว่ากรีนวูดเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นให้กับยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ และทางออกดีที่สุดคือการปล่อยให้สโมสรต่างแดนยืมตัวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่าแน่นอนว่ากรีนวูดเนี่ยเขาโดนสังคมตัดสินไปแล้วว่าประพฤติผิดทำตัวไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาสมมตินะครับว่าเขากลับมาลงเล่นให้ปีศาจแดงโอเคเกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมันยังมีเสียงเชียร์จากเรดอาร์มี่คอยหนุนหลังแม้ว่าบางมุมบางคนอาจจะไม่สนับสนุนเขาก็ตามแต่เกมในบ้านยังอุ่นใจแต่ถ้ากลับกันลองเป็นเกมเยือนสิโอ้โหกรีนวูดจะกลายเป็นเป้าที่กองเชียร์เจ้าถิ่นต่างๆเนี่ยรุมกดดันรุมโจมตีใส่แล้วมันจะทำให้ สภาพร่างกายไม่เท่าไหร่จิตใจเนี่ยมันจะสะเทือนมากๆนะครับสำหรับคนที่ปลีกวิเวกจากสังคมไปปีครึ่งเนี่ยอันนี้มันส่งผลแน่นอนนะครับการส่งไปให้สโมสรนอกสหราชอาณาจักรยืมตัวเนี่ยมันดูมีความเหมาะสมเพราะหนึ่งกรีนวูดจะไม่ต้องมาแบกรับความกดดันหนักมากสำหรับการที่กลับมาเผชิญหน้าใช้ชีวิตต่อสาธารณชนอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะเดียวกันหลังจากที่สโมสรแบนไปแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งก็ยังมีทีมงานที่ส่งไปทำงานร่วมกับกรีนวูดเพื่อให้เขามีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจซึ่งมันก็ทำงานอย่างต่อเนื่องแต่การที่จะมาลงสนามกับคนเป็นหมื่นๆเนี่ยอันเนี้ยมันอาจจะเป็นปัญหาของกรีนวูดซึ่งลดอัตราความเสี่ยงส่งไปสโมสรต่างแดนอาจจะทำให้ safe กว่าอย่างน้อยเราจะได้เห็นว่าปฏิกิริยาของกรีนวูดเวลาเจอกับฝูงชนมหาศาลเนี่ยเป็นอย่างไรมีความ panic ตื่นกังวลใดๆไหมขณะเดียวกันในเรื่องของผลงานในสนามสภาพร่างกายอะไรต่างๆด้วยคนหายไปปีครึ่งคุณจะรักษาระดับเหมือนที่คุณเคยทำได้หรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับกรีนวูดซึ่งก็ถ้าถามว่าถ้าส่งไปนอกอังกฤษเนี่ยจะไปที่ไหนก็มีลีกสเปนอิตาลีและตุรกีน่าจะเป็นจุดที่เหมาะสมกับกรีนวูดมากที่สุดนะครับอันนั้นคือข่าวสารเกี่ยวกับกรีนวูดที่รวบรวมมาฝากกันแต่ถ้าถามถึงความรู้สึกตัวเนี่ยผมโคตรเสียดายเลยเมสันกรีนวูดเป็นนักเตะที่ชอบมากเลยมีความเด็ดขาดเฉียบคมในจังหวะจบสกอร์มีลีลาคล้ายๆกับโรบินฟานเพอร์ซี่โดยเฉพาะจังหวะวาดเท้าซ้ายแล้วก็สังหารตะข่ายเนี่ยเป็นลูกที่แฟนผีและคนชื่นชอบแหละแล้วก็ทำไปสามสิบห้าประตูจากหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเกมทุกรายการที่ลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตามแผนตั้งแต่โอเล่กุนน่าโซชาเลยนะครับเขาก็วางไว้ว่ากรีนวูดก่อนที่จะโดนแบนไปเนี่ยเขาจะเล่นเป็นหน้าทางขวาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับในอนาคตเนี่ยโซชาก็วางว่าเมื่ออายุได้แล้วเนี่ยจะจับไปเล่นเป็นกองหน้าอย่างเต็มตัวแต่ว่าเนี่ยมันก็มาช็อตเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็พฤติกรรมของวัยรุ่นวัยคะนองซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลพวงมันจะส่งผลเสียมาจนทำให้อนาคตจะดับวูบขนาดนี้นะครับปัจจุบันกรีนวูดก็วัย ยี่สิบเอ็ดย่าง ยี่สิบสอง ยังไม่สายเกินไปที่จะกลับตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเองแล้วก็การตัดสินใจของสโมสรว่าจะให้เขาเดินในเส้นทางไหนสำหรับสเต็ปข้างหน้าของชีวิตครับ